งานลอก ไม่ใช้ผงซิงค์และไซยาไนด์น้ำสองร้อยห้าสิบ เคมี สิบสามกรัม ผสมเข้าไปในน้ำอันนี้เป็นน้ำอุ่นนะครับเพื่อนๆใส่ผงลอกลงไปในน้ำอุ่นนะ เรียบร้อยก็นำมากรอง ด้วยสำลี นำ ไปต้ม ให้เดือด เมื่อต้มจนเดือดแล้วก็ ใส่โซดาไฟลงไป เมื่อแปลงค่าเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ผงตก ทองกระปุกสีขาว
เอาละเริ่มเปลี่ยนสีเลย เอาละ
จะสังเกตว่าน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ใส่ใส่
น้ำเปลี่ยนสี ก็จะได้ ตะกอนทอง พอน้ำเริ่มสีดำเราก็ ใส่ ผงตกไปอีก
จนกว่าฟองจะเป็นสีขาวหายเหลือง
นิดนึง จนกว่าฟองจะไม่เหลืองนะ สังเกตฟอง ถ้ายังเหลืองอยู่ ก็ใส่ผงตกลงไปอีก เพื่อนๆใส่ผงตกทีละนิดๆนะครับจะเห็นว่าฟองเริ่มขาวแล้ว